Age is but a number.
สวัสดี เราคือเทลแอนนาสราชินีแห่งผืนป่า ผู้นำของแรดชะนี และสัตว์ทั้งหลาย ธนูที่ไม่เคยพลาดเป้า โดยเฉพาะเป้าพ่อผู้ชายเจ้าชู้ จะต้องเสร็จฉัน มาดูกันเรื่องที่หนึ่ง skill ถ้าติดตัว The Morning Star ธนูของเราจะโจมตีแรงกว่า carry ทั่วไป ท่าที่หนึ่ง Eagle Eye เพิ่มระยะการโจมตีให้ไกลยิ่งขึ้น แล้วก็แรงยิ่งขึ้น ท่าที่สอง Piercing Shot ยิงธนูสามดอกพร้อมติด slow ท่า ulti Arrow of Chaos ชาร์จยิงจากระยะไกลพร้อมติด stun ท่า basic ง่ายๆ แต่ก็ฆ่าพวกผู้ชายเจ้าชู้มาเยอะแล้ว เรื่องที่สอง step การเล่น อันตัวเราเทลอันนัส นั่นคือ carry ยิงไกล ยิงเร็ว แต่ตัวบาง แต่ไม่ใช่ปัญหาด้วยความสวยของฉัน ก็จะมีพวกผู้ชายเข้ามาคอยรับ damage ให้เสมอ ดูสิ มีทั้งพี่หมูแก๊กและพี่อเลสเตอร์ ถ้าเกิดทั้งสองคนมาชอบฉัน แล้วฉันจะเลือกใครดีล่ะเนี่ย ดูนะคะพี่อเลสเตอร์ เดี๋ยวฉันจะโชว์การยิงธนูสุดสวยให้ดู ท่าหนึ่ง กดใช้แล้วยิงป้อมฟรีได้เลย ยืนข้างหลังผู้ชายไว้ อุ้ยล็อกได้สวย เสร็จฉันละ
In the world.
พี่หมูแก๊กก็มา ลุยมาเลยค่ะพวกพี่ๆ เดี๋ยวฉันจะช่วยยิงจากข้างหลังเอง พี่อเลสเตอร์ไหวไหมคะ ถอยก่อนได้นะ เจ้ายอนไม่ได้กินฉันหรอก เลือดเหลือครึ่งเดียวต้องปลอดภัยไว้ก่อน เคลียร์ creep โอ้โห พี่หมูแก๊ก ไม่กลัวเลยเหรอ เท่จัง จะบวกเหรอ เดี๋ยวช่วยเอง ว้ายแวน อีเลว พี่หมูแก๊กดึงมันมาเลย ดึงได้สวย จัดการ เรียบร้อย พี่หมูแก๊กเท่จัง ช่วยกันตีป้อมกับผู้ชาย ถอยก่อนไหม ท่าสองติด slow อุ้ยดึงได้สวย ulti ยิงรัวๆ เรียบร้อย พี่หมูแก๊กเท่อะผู้ชายชวนเข้าพงหญ้า ก็ต้องไปสิคะ มันมาแล้วดึงมาเลย สวย ฉันก็ต้องถอยหน่อย เว้นระยะ แล้วก็ใส่รัวๆ เจ๊เจ๊เจ๊เรียบร้อยค่ะ เหลือโจ๊กเกอร์อีกตัว อ้าว มันหนีไปเลย ยังไม่หนีเหรอ เดี๋ยวโดน ดึงสวย เปิดท่าหนึ่ง ยิงไปรัวๆ เรียบร้อย บอกแล้วสวยๆอย่างเราต้องเดินตามผู้ชาย เดี๋ยวดีเอง พี่หมูแก๊กไหวไหมคะ ยอน น้อย แกคิดจะมาฆ่าผู้ชายของฉันเหรอ ไล่มันไป อ้าว พี่หมูแก๊กยังไหวเหรอ งั้นก็ไปลุยกันเลยพวกเรา ท่าสองติด slow แล้วก็สังหาร จำไว้เดินตามผู้ชายแล้วก็ยิงจากข้างหลัง นี่แหละฉัน เทลแอนนาส เรื่องที่สาม การออกไอเทม ชิ้นแรก รองเท้าเพิ่มความเร็วโจมตี ชิ้นที่สอง ดาบ critical ชิ้นที่สาม ดาบสายฟ้า อันเนี้ยทีเด็ดเลย และที่ทีเด็ดกว่า ธนูดูดเลือด อยากเลือดเต็ม กดใช้ skill แล้วยิงรัวๆไปเลย และขอนำเสนอธนูใหม่ ได้อันนี้มายิงโคตรแรง และเอาให้แรงสุดๆไปเลยกับชิ้นสุดท้าย เฟลเลียทูธ ใครเลือดเหลือน้อยกว่าครึ่ง ตายแน่นอน เรื่องที่สี่ รูน รูนแดงใส่ Rampage ห้าเม็ด Awake อีกห้าเม็ด รูนเขียว Dragon Claw รูนม่วงสปิริต ยิงเร็วยิงแรงติดคริ โหดแน่นอน และสำหรับพลังแฝงใช้ตามนี้เลย เน้นเสริม damage ให้แรงถึงขีดสุด ใครโดนไปมีตัวแตก และช่วยเสริมประสิทธิภาพการรักษากันตายไว้หน่อย เรื่องที่ห้า ข้อควรระวัง เดินตามผู้ชายไว้อย่างที่บอก และที่สำคัญต้นเกมห้ามตาย อยู่ข้างหลังเคลียร์ creep ไป พยายามยิงสุดระยะโจมตีไว้ ปลอดภัยที่สุด ดูนะ เห็นไหม ยิงไกลได้ขนาดนี้เลย สวย มีโอกาสก็เก็บ kill ใจเย็นๆ รอชั้นเลเวลหกเมื่อไหร่ก็จะเริ่มโหดละ นี่ธนูสายฟ้าที่บอก ดวลตัวต่อตัวกับแวนมา เลเวลสิบเอ็ดเท่ากัน เราแรงเขาก็แรง มีอะไรใส่หมด บ้านะ เสมอกับแวนเหรอเนี่ย กลับไปเดินตามผู้ชายต่อดีกว่า พี่อเลสเตอร์คะ จับได้สวย เสร็จชะละ ulti เรียบร้อย แบบนี้แหละ ใช่เลย พี่หมูแก๊กคะ สวย เรียบร้อย มันต้องอย่างนี้ ระเบิดป้อมอย่างรวดเร็ว ดูนะ แตกค่ะ ให้พวกผู้ชายอยู่ข้างหน้าไป เราก็ยิงจากข้างหลังแบบนี้ ธนูดูดเลือดเหรอ กดใช้ก็ไม่ต้องกลัวใครหน้าไหนแล้ว เดินหน้ายิงไปรัวๆ เก็บคิวแถมเลือดเต็ม ใครเข้ามาก็เก็บให้หมด เรียบร้อย ตายยกทีม โหดเกินไปหรือเปล่าคะ อ้าว โจ๊กเกอร์เกิดแล้ว มาดิ ทางโล่งลุยเลยพวกเรา สวยงามมากเลยค่ะ พี่ๆทุกๆคน แต่อันดับหนึ่งในใจขอยกให้พี่หมูแก๊กนะ เจอแท้งดีๆเดินตามเขาไปก็ เอ็ม วี พี ง่ายๆแบบนี้ นี่แหละ carry ในแบบเทลแอนนาส ราชินีแห่งผืนป่า ผู้นำของฝูงแรดและชะนีทั้งหลาย ที่พวกผู้ชายต้องสยบ มาพร้อมกับโฉมใหม่ที่น่ารักโมเอะกว่าเดิม อย่าลืมหยิบมาเล่นกันนะ เล่นเกมให้สนุก บ๊ายบาย